เปิดเกมมาครับเราก็จะเจอกับด็อกเตอร์โอคิโดนะครับให้เราเลือกนะครับโปเกมอนซึ่งโปเกมอนที่ผมจะเลือกเป็น starter นะครับก็คือฮิโนอาราชิฉันเลือกนายไม่รู้ว่าเป็นโชคดีหรืออะไรนะครับเปิดเกมมาก็ได้เกิดอยู่ข้างโปเกมอนเซ็นเตอร์เลยนะครับก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากครับผมจะได้ฟาร์มแบบชิวๆเลย
นี่สวัสดีครับคุณจอย โอ้ย
ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีครับผมจึงทำการเอา compass นะครับไปไล่ตีหัวโปเกมอนนะครับให้ฮิโนราชิเราได้สู้นะครับสู้กันอยู่สักพักดูเหมือนว่าทางนั้นง่วงนะครับแตกหนึ่งสวยพี่สวยฮิโรชิเก็บ kill ไปได้อย่างสวยงามได้มา 25 EP นะ Minecraft กับการตัดไม้เป็นของที่เกิดมาคู่กันเพราะฉะนั้นครับผมต้องตัดไม้นะครับในการทำเป็นที่อยู่วิ่งตัดไม้ดีครับมาเจอกับรัฐทุยแบบนี้ต้องสู้กันสักหน่อยครับฮิโรชิเปิดก่อนได้ปูดสู้กันอยู่ไม่นานครับดูเหมือนจะรู้ผลแล้วครับก็คือฮิโรชิผมสามารถเก็บ kill ได้อย่างสวยงามเห็นมันชอบร้องว่าวีวิวนะครับก็เลยตั้งชื่อเลยว่าวีวิว <laughs> ชื่ออะไรวะเนี่ยแล้วก็พาน้องวิวมาทำการฟาร์มเวลนะครับผมจะได้วิวัฒนาการเร็วๆเก่งนะครับแล้วก็ชนะได้แบบไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่หลังจากนั้นผมก็เดินโง่ๆครับไปเจอแท่นเรืองแสงนะครับที่ไม่แน่ใจมันคืออะไร
อะไรปะเอามันบินได้เอา
วิ่งเล่นอยู่ข้างบนจนเบื่อผมจึงมาวิ่งเล่นในถ้ำนะครับขุดแร่นะครับ
ขุดขุดขุดเวลขึ้น
แร่ที่เจอส่วนใหญ่ครับก็จะเป็นพวกถ่านนะครับพวกเหล็กอันนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่สำรวจถ้ำอยู่ดีครับมาเจอน้องก้อนหินกิ้งได้นะครับ jump scare มาเลยไม่รอช้าทำการเอาโปเกมอนตีใส่หัวเลยนะครับ
เรียบร้อย
ออกจากถ้ำมาได้ผมก็อยากเลี้ยงหมาสักตัวนะครับก็เอาโปเกมอนยัดหน้าเลย
เรียบร้อย
แล้วก็พาน้องวีวิวไปฟาร์มจนได้ skill ใหม่นะครับผมหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็วีวิว vs โปเกมอนทั้ง map แล้วก็มาเจอ airdrop ปริศนาเหมือนเดิมนะครับ
มันบินไปแล้ว
ไอ้หนุ่มน้อยเสื้อเหลืองมันอยากจะมีเรื่องนะครับผมจึงการเอา compass ตีหัวเลยครับแล้วผมก็เอาชัยชนะมาได้ครับได้มา196 บาทไปขอตังค์แม่มาใหม่นะน้องแล้วก็มาสู้กับโปเกมอนป่านะครับวิวเราจะได้เวลเยอะๆนะครับเก่งๆหนุ่มน้อยเสื้อเขียวอินดาเหมือนยังมีปัญหานะครับผมจึงเอา compass ตีหัวเลยนะครับเหมือนน้องเขาอยากจะสู้เพราะฉะนั้นวิวจัดการเลยครับเอาหัวเขไปแม่งแล้วบัตเตอร์ฟรีนปล่อยมาทีเดียวกูตายแต่ก็ไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ครับน้องหมาผมสามารถแบกเอาชนะไปได้นะครับได้มา175 บาทหนุ่มน้อยอาดาเหมือนอยากมีเหลืองนะครับผมจึงการเรียกวิวมาตีกันมาแล้วผมพุ่งชนไปเล่นมาสักพักน้องหมาผมก็ level up นะครับได้ skill Flame Charge มา skill นี้เหมือนจะเป็นการพ่นไฟแล้วก็ buff ให้ตัวเองนะครับเป็น skill ที่โคตรจะดีเจอกันอีกแล้ว airdrop ปริศนา ในวันที่3นี้ผมก็อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ ผมจึงการมาเริ่มสร้างบ้านกันเลย
น่าจะมี creeper มาด้วย
แต่ดูเหมือนว่าอุปสรรคจะเยอะเกินไปได้ครับไอ้ creeper เวนเหมือนว่าไม้มันจะไม่ค่อยพอครับผมจึงการวิ่งมาตัดไม้เลย
โอ้ย
เล่นมาจนน้องวิวปลดล็อก skill ใหม่นะครับ skill Ember skill นี้ก็จะเป็นการพ่นสะเก็ดไฟใส่คู่ต่อสู้นะครับ
เฮ้ยน้องวิวผมเวลขึ้น นี่เอาไป 2 นาที
แล้วผมก็เอาชนะมาได้ได้ตังค์มาตั้ง 500เนี่ย
เรียบร้อยชนะได้มา 500
แล้วผมก็มาสร้างบ้านต่อนะครับ
โอเค
จะได้มีที่อยู่ดีๆ บอกเลยว่าการสร้างบ้านในโลกโปเกมอนเป็นอะไรที่ปวดหัวมาก
อืมหายตัว
ไม่ใช่แค่ monster ธรรมดาโปเกมอนก็ปวดมึงได้เหมือนกัน
เอาแล้วไม่ตีกันไปหมดแล้วนะ เยอะจัด เฮ้ย โคตรเจ๋ง
แล้วก็มาลงถ้ำต่อนะครับ เจอถ่านค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เป็นกองเลยอะแบบขุดเพลินจัด แล้วก็เหล็กอีกเป็นตับอะ
โอ้ my god
แบบเยอะมาก
เหล็กเป็นก้อนเลยทุกคน ขุดที่ครับมันก้อนเลย
ขุดเสร็จได้มาตั้ง 9 ก้อนนะครับ ก็เอามาเผาเลย แล้วก็มาฟาร์มเวลให้วิวิวนะครับ
เอา
จนเวล 16 นะครับได้ Evolution แล้ว
เวล 16 แล้ว Evolution อ๋อ โอเค แล้วยังไง กลายเป็น เยยักษ์
Evo มาสดๆใหม่ๆครับ ผมก็พาวิวิวไป test damage นะครับ แล้วก็ไปจับเจ้าแกะน้อยนะครับ
เรียบร้อย ได้เป็นน้อง
แล้วก็พาโปเกมอนของเรามาสู้กับคนนะครับ แบบนี้มันจะได้เลเวลที่เยอะกว่า แล้วก็ได้เงินด้วย
นี่
สู้กันอยู่ดีๆนะครับ วิวผมก็ได้ skill ใหม่นะครับ เป็น skill Quick Attack นะครับผม skill นี้ก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีนะครับ ผมได้มาเจอกับน้องวัวนะครับเวล 20 กว่า เอา Ultra Ball นะปาใส่หน้านะครับ
ไม่ได้ลุย สวยวะ จริงจังวะเนี่ย
น้องวัวตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดเลยครับ ตีที130อะ มีหมาแล้วก็ต้องมีแมว ผมก็ได้มาจับน้องแมวนะครับ เรียบร้อยได้มาแล้ว มาเจอกับพีเจียนะครับ ผมก็เอาน้องวัวนะครับมาแทงก่อนนะครับทำให้เลือดมันน้อยๆจะได้จับง่ายๆ น้องวัวเราก็ปลดล็อก skill ใหม่นะครับผม High Horsepower น่าจะเป็นการต่อยนะครับผม 38 damage ถือว่าค่อนข้างโคตรจะแรงเลยแหละ เข้าสู่วันที่ 8 ผมก็รีบมาต่อเติมบ้านเพิ่มเติมเลยครับ จะได้มีบ้านหลังใหญ่ๆนะครับ ไว้เก็บของเยอะๆ วันที่ 9 ก็ยังคงง่วนอยู่กับการต่อบ้านนะครับ แล้วก็มาตีกับโปเกมอนนี้นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศจน level up ได้ skill Flame Charge มานะครับผม skill นี้ก็เหมือนกับน้องหมานะครับ เป็นการปล่อยไฟแล้วก็ buff ให้ตัวเองนะครับ จบวันที่ 9 นะครับ โดยการที่บิวิวนะครับ สามารถเก็บโปเกมอนผีไปได้ เข้าสู่วันที่ 10 นะครับ เอาเป็นว่าไว้เจอกันสำหรับ EP หน้านะครับสำหรับ Minecraft Pokemon 100 วันนะครับผม EP แรกก็ 10 วันแรกนะครับ ถ้าเกิดอยากให้ EP หน้ามาไวๆก็คลิปนี้ถล่มให้ถึง 10 ไลค์ไว้เจอกันครับ